อะระหังสัมมาสัม
วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะวัดดงพระเจดีย์ ตั้งอยู่ที่หมู่ 2นะคะตำบลกุดจอกอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะคะ วัดแห่งนี้นะคะก็ยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะคะประจำจังหวัดชัยนาทแห่งที่ 12 ด้วยนะคะ ถนนที่เราเห็นด้านหน้าจอตอนนี้นะคะก็คือถนนเส้น 3213 นะคะฝั่งขวามือก็จะออกสิงห์บุรีออกสายเอเชียแล้วก็ออกสุพรรณได้นะคะ ทางซ้ายจอเมื่อกี้ก็จะออกอุทัยได้ตรงไปก็จะเป็นทางเข้าวัดนะคะที่เห็นในภาพก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะก็จะถึงวัดเลย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรงทางเข้านะคะก็จะเจอซุ้มประตูแบบนี้เลยค่ะมีป้ายชื่อวัดชัดเจนนะคะ
จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตา
อันนี้ก็คือหน้าวัดดงพระเจดีย์นะคะ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิ
ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เข้าไปถึงหน้าวัดเลยค่ะ
สังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะก็คือซุ้มประตูวัดนะคะ
คานิอัต
พื้นที่ตรงนี้ก็ยัง
คลาเอ
อุดมสมบูรณ์อยู่ดูร่มรื่นนะคะเหมาะสำหรับการมาทำสมาธิหรือว่าการมาทำจิตใจของเราให้สงบ
ทักขินายโย
เหมาะนะคะที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่
อนุตตรังปุญญาเข ตังโลกัสสติ
ตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโต
เมื่อเราเข้าไปในวัดนะคะเราจะสัมผัสได้ถึงความสงบ
นะโมพุทธายะ
ร่มรื่น ร่มเย็นนะคะ และทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบมากขึ้น
พุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอันทเวสตินายกาสเพปเต
ชาวบ้านที่นี่ก็ใจดีนะคะ แล้วก็หลวงพ่อ ก็ใจดีนะคะ แล้วก็มีความเมตตา เป็นนักปฏิบัติธรรมที่ดูน่านับถือมากๆ
ทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหตเยเม อนุโรโท
สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เคยเป็นค่ายหรือว่าเป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมของหลายๆกลุ่มนะคะ
สเมงโมคาลาโน
หลายๆชีวิตที่เข้ามาอบรมที่นี่ ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ
อาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปียนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิ โนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง
การฝึกธรรมะที่นี่นะคะ ก็จะมีหลวงพ่อ เป็นคนอบรมนะคะ เป็นผู้อบรมแล้วก็ให้ความรู้ การฝึก เวลาตั้งใจทำอิริยาบถมันก็จะทำให้ส่งผล ทำให้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ
ตเปตาติสัญชาตาบาหิราชาตุปัตถวาอาเสสา
การบริหารจิต บวกกับการสอนที่ดีนะคะทำให้ผู้ที่ไปฝึกเนี่ยมีสมาธิ อยู่กับอิริยาบถนะคะ
พุทธปัญชเรชินะปัญชรมัจชังหิวิหารันตังมหิตะเลส
ภาพที่เราเห็นตรงหน้านะคะ ก็จะเป็นพระเจดีย์นะคะ
เตมหาปุริสา
วัดแห่งนี้ก็
เจวมันโตสุ
ยังต้องการการพัฒนาหลายๆจุดนะคะ
ภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเว
ถ้าเกิดว่าท่านไหนเห็น แล้วอยากช่วยกันพัฒนาก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อทางเพจวัด
นะปัญชเร ติ ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุ
วัดแห่งนี้นะคะก็ยังต้องการการบูรณะแล้วก็การพัฒนา ถ้าเกิดว่าพุทธศาสนิกชนท่านไหนนะคะ อยากช่วยกันบำรุง อยากช่วยกันดูแล ก็สามารถที่จะช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมกันได้นะคะ วัดแห่งนี้นอกจากจะ ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการอบรม การฝึกธรรมะแล้ว ก็ยังส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ จะสังเกตได้ว่าวัดเนี่ย จะเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆ
ปิติภาคาสเมงโมคาลาโนจว มะเก นาคิเนสวเนไมหังอาสุอา
ที่เราเห็นด้านหน้าก็เป็นพิธีทอดกฐินนะคะ
นันท รา โร กาสโป
สำหรับปี 64 ที่ผ่านมา
จะมหานาโมอุภาสุงวาม
ก็มีพุทธศาสนิกชนเนี่ยร่วมกันไปทำบุญ
ทะเก เกสันเตเป
ตามแรงศรัทธานะคะ
ติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโร
ซึ่งภาพที่เห็นได้เนี่ยสัมผัสได้ว่า
นิสิโน สิริสัมปันโนโส
ความศรัทธาเนี่ย
ภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโน
สูงส่งมากๆ พระเจดีย์ที่เราเห็นด้านหน้าก็กำลังบูรณะอยู่นะคะ
อังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโต
และนี่ก็เป็นพิธี
สุโก โตสุรังโขชิตานุภาเว
มอบกฐิน ของปี 64 นะคะที่เราไปถ่ายทำกัน
นะชิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ
ถ้าเกิดว่าพุทธศาสนิกชนท่านไหนอยากร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อ
สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิ
ที่วัดได้เลยนะคะ